ในวันนี้เราจะมาพูดถึงการเข้าเทรดยังไงให้มีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งไม่ใช่แค่การเดาสุ่ม หรืออาศัยดวง แต่เป็นการสร้างกลยุทธ์เพื่อให้เรามั่นใจในจุดเข้า หรือ entry point ที่เราวางไว้ แน่นอนว่าเทรดเดอร์ทุกคนล้วนใฝ่ฝันที่อยากจะเทรดในจุดเข้าที่มีคุณภาพและแม่นยำ แต่คำถามคือคุณจะรู้ได้ยังไงว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่กราฟจะวิ่งไปตามที่คุณคาดหวัง หลายคนมองว่าสิ่งนี้คือความลับของตลาดที่ตัวเองยังค้นหาไม่เจอ และพยายามศึกษาทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมา แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ยิ่งคุณศึกษา ยิ่งคุณค้นคว้า คุณก็ยิ่งออกห่างจากสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าสิ่งที่คุณต้องการมันคือการ take action ให้แม่นยำ นั่นก็คือความชัดเจนในวิธีการ รวมไปถึงสภาวะจิตใจที่พร้อมจะ take action โดยที่ไม่หวั่นไหวกับการเคลื่อนไหวของตลาด การเทรดนั้นหากเปรียบเสมือนการต่อสู้กับตลาดทองคำและ forex เราต้องพร้อมด้วยสติ ความเข้าใจ และสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณแม่นยำ นั่นก็คือการฝึกฝน การจะปราบตลาดจึงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ให้พร้อมและนิ่งสงบพอ ที่จะ take action อย่างชาญฉลาด ก่อนที่คุณจะไปเรียนรู้วิธีการเทรดให้มีความแม่นยำ อยากให้คุณลองกดไลค์ กด Subscribe ช่อง KC Forex Trading ไว้ เพื่อให้คุณมีอีกหนึ่งช่องทางในการเรียนรู้และทำกำไร ในการเทรดที่เรียบง่าย และได้กำไรแบบไม่เครียด และถ้าคุณต้องการที่จะปั้นพอร์ตให้เติบโตได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ คุณต้องเข้าใจในสิ่งนี้ 5 สิ่งสำคัญในการเทรดสั้นปั้นพอร์ตให้โตเร็ว 1. เลือกระบบที่ง่ายต่อการตัดสินใจ และเมื่อเข้าเงื่อนไขต้อง take action ให้ไว ผมแนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ IUX ที่ออกคำสั่งรวดเร็วเพียงเสี้ยววินาที เข้าเทรดทองได้ในราคาที่ต้องการ ด้วย spread เริ่มต้นที่ 4 จุดในบัญชีรอ ข้อที่ 2 เลือกประเภทบัญชีให้เหมาะกับสไตล์การเทรดของคุณ ด้วยประเภทบัญชีที่หลากหลายในโบรกเกอร์ IUX เก็บกำไร 1-2%ต่อวันหรือต่อสัปดาห์ รักษาวินัยและทำซ้ำให้เป็นนิสัย ข้อที่ 3สำหรับคนที่พอร์ตไม่ใหญ่ให้เก็บกำไรมาปั้นนอกพอร์ต ด้วยการถอนทันทีที่มีกำไร IUX นอกจากฝากขั้นต่ำที่ 10 เหรียญแล้วยังสามารถถอนได้ตั้งแต่ 3 เหรียญขึ้นไป ใช้เวลาถอนรวดเร็วทันใจเพียง 2-15 นาที การถอนกำไรทันทีก็จะเป็นการฝึกนิสัยให้เรามีนิสัยในการถอนมากกว่าการเติม และไม่ว่ากำไรจะมากหรือจะน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ ข้อที่ 4 ความปลอดภัยของพอร์ตต้องมาเป็นอันดับแรก ทุกการเทรดต้องมี TP และ SL ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยการใช้โบรกเกอร์ IUX การันตีด้วยใบอนุญาตมาตรฐานระดับสากล และยังมีใบอนุญาต MSCA และ MISA IUX ยังได้รับใบอนุญาต ASIC จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และการลงทุนของออสเตรเลีย เพราะเราเทรดตลอดเวลาการช่วยเหลือจึงไม่เคยหลับไหล ด้วย chat support ไทยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพต้องรีบใช้ท่าเดียวจนชำนาญ และถ้าต้องการทำกำไรให้ง่ายกว่าใคร ต้องใช้โบรกเกอร์ IUX การที่คุณจะเทรดให้มีความคมและแม่นยำ ผมขอเชิญชวนให้คุณก้าวข้ามสิ่งที่ยากที่สุดก่อน นั่นก็คืออารมณ์ และความหวั่นไหวในตัวเอง ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่าอารมณ์ไม่ได้มีผลต่อการเทรดมากนัก แต่ในความเป็นจริงการจัดการอารมณ์เป็นเรื่องที่สำคัญและทำได้ยากที่สุดสำหรับคนที่ overtrade แต่ก็เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ Money Management การ Money Management จึงเหมาะสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าใครที่ชำนาญแล้วก็สามารถ overtrade ได้อย่างสบาย สิ่งที่คุณต้องจัดการสิ่งแรกนั่นคืออารมณ์ และคุณสามารถกลับไปเรียนรู้วิธีการจัดการอารมณ์ได้ ในคลิปที่มีชื่อว่าไขความลับจับกำไร รู้ก่อนใครกำไรเร็ว และเมื่อคุณจัดการในเรื่องของอารมณ์ได้แล้ว เรามาเริ่มทำความเข้าใจวิธีการเทรดยังไงให้แม่นยำไปพร้อมกันเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณฝึกฝนที่จะยิงปืน แล้วคุณเปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆ และปรับเปลี่ยนระยะยิงในทุกครั้ง คุณจะไม่สามารถยิงได้อย่างแม่นยำเท่าที่ควร แต่ถ้าคุณเลือกปืนที่พอดี มีแรงถีบที่เหมาะสม คุณฝึกยิงปืนกระบอกนั้นทุกวัน คุณจะพบว่าจากที่เคยยิงไม่โดนเป้าเลย หรือคลาดจากเป้าไปไกล จะค่อยๆเข้าใกล้สู่จุดศูนย์กลางมากยิ่งขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ คุณลองคิดดูสิครับว่า ถ้าคุณฝึกยิงปืนซ้ำๆในทุกวันเป็นเวลานาน คุณจะสามารถพัฒนาทักษะจนกล้ามเนื้อและจิตใต้สำนึกของคุณ จดจำวิธีการได้เอง คุณจะยิงปืนได้อย่างแม่นยำขึ้นโดยอัตโนมัติ และถ้าหากว่าคุณทำเช่นนั้นในการเทรด คุณก็จะกลายเป็นนักเทรดที่แม่นยำและเฉียบคม ไม่หวั่นไหวต่อความผันผวน เพราะคุณมีประสบการณ์ที่ถูกหล่อหลอมมาจากการฝึกฝน ผมอยากให้คุณลองจินตนาการภาพตามผมดู คุณเริ่มจากการฝึกฝนทฤษฎีการเทรดที่เรียบง่าย โดยในช่วงแรกคุณอาจจะทรมานกับการรอจุดเข้า และเมื่อ take action ก็ทำให้คุณขาดทุน หรือบางครั้งได้มาก็เสียไป แต่คุณกลับไม่ทิ้งระบบเทรดที่คุณใช้ และเริ่มพัฒนาจุดเข้าที่สามารถทำกำไรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คุณใช้ระบบนั้นมาเป็นระยะเวลานาน โดยที่ไม่สนว่า win rate เท่าไหร่ แต่คุณเข้าใจว่าจุดไหนที่สามารถทำกำไรได้อย่างแท้จริง หลังจากการฝึกฝนมาเป็นระยะเวลายาวนาน สิ่งหนึ่งที่คุณได้รู้นั่นก็คือ ไม่มีใครสอนให้คุณยิงปืนได้อย่างแม่นยำ ถ้าคุณไม่ฝึกฝนและลงมือทำด้วยตัวเอง และเช่นเดียวกัน ไม่มีใครสอนให้คุณเทรดได้อย่างแม่นยำ ถ้าคุณไม่ฝึกฝนและลงมือทำด้วยตัวเอง และถ้าวันนี้คุณอยากจะฝึกฝนให้แม่นยำมากยิ่งขึ้น คุณจงเริ่มใช้ปืนกระบอกเดียว ฝึกยิงทีละนัด จัดการอารมณ์ให้ดี เล็งไปที่จุดศูนย์กลางของเป้าแค่เป้าเดียว ยิงในระยะเดิมซ้ำๆ เพื่อที่จะทำความเคยชินให้กับกล้ามเนื้อ และจิตใต้สำนึกของคุณ จะได้จดจำมันได้อย่างเฉียบคมและแม่นยำ ลองคิดดูเล่นๆว่าปืนคืออะไร กระสุนคืออะไร และระยะที่คุณยิงคืออะไร รวมไปถึงเป้าที่คุณยิงมันคืออะไร ในโลกของการเทรด หวังว่าคุณจะเข้าใจและทำกำไรได้มากกว่าเดิมนะครับ สมัครสมาชิกเพื่อรับแผนเทรดสังเกตการจุดเข้าที่ผม take action พร้อมอัปเดตโซนเทรดสั้นในทุกวัน ฟันกำไรด้วยเทคนิคที่เรียบง่าย มือใหม่ก็สามารถเข้าใจได้ เปลี่ยนชีวิตการเทรดของคุณให้เรียบง่าย ได้ด้วยการเป็นสมาชิก KC Forex Trading นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ KC Forex Trading สวัสดีครับ